เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่ 73 มู่อิงซีถาม เหอเอ้อจึงรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นจนจบกับนาง หลังฟังแล้วมู่อิงซีค่อยๆพยักหน้า นั่งลงตรงมุมครุ่นคิดบางอย่าง มู่อิงซวงที่มีสีหน้าตกใจเหมือนเห็นผีมองสำรวจนาง มู่อิงซีที่นางรู้จักไม่รู้วิชาแพทย์ ในเวลาอันรวดเร็ว ผู้คุมที่ไปสืบความก็รีบร้อนกลับมารายงาน ท่านหัวหน้า องครักษ์สองคนที่เฝ้าประตูตะวันตก นอนสลบอยู่บนพื้น ผู้ที่ปล่อยงูเข้ามา น่าจะลอบเข้ามาจากทางนั้น ทางอื่นยังไม่มีสิ่งใดผิดปกติ รีบไปตรวจสอบให้ข้าเดี๋ยวนี้ หัวหน้าผู้คุมพอได้ยินเช่นนั้นก็รีบเดินไป ทว่าเดินไปได้สองก้าวก็นึกบางอย่างได้ จึงหยุดชะงัก หันกลับไปมองมู่อิงซีที่นั่งเงียบอยู่ในห้องขัง เขายกมือขึ้นลูบจมูกกล่าวอย่างระมัดระวัง กลอนห้องขัง แม้จะรู้ว่าพวกนางไม่มีทางหนี แต่สถานการณ์เช่นนี้ยังคงต้องทำตามกฎ เหอเอ้อนำเรื่องที่เกิดขึ้นในคุก บอกแก่ข้ารับใช้จากจวนอี้หวังที่มาส่งอาหาร หลังผ่านไปครึ่งชั่วยาม ม่อจิ่งอี้ก็ปรากฏตัวขึ้นที่คุกอีกครั้ง จากที่เคยถูกสั่งสอนไปครั้งที่แล้ว บรรดาผู้คุมจึงถอยหลบอย่างระมัดระวัง ด้วยความเกรงกลัวว่าจะพลาดพลั้งไปยั่วโมโหท่านอ๋องได้ ไม่รอให้เขาเดินเข้ามาใกล้ ผู้คุมก็เปิดประตูออกอย่างรู้หน้าที่ มู่อิงซี ออกมา เขามองสำรวจดูนางก่อน หลังแน่ใจว่านางไม่เป็นไร ก็รู้สึกวางใจ จากนั้นกวาดตามองหางูสองตัว ที่ขยับเล็กน้อยอยู่ไม่ไกลเหนือศีรษะนาง แล้วยกมือขึ้นนวดระหว่างคิ้ว มู่อิงซีค่อยๆลุกขึ้นเดินตรงไปหาเขา แต่ไม่ได้เดินออกจากห้องขัง เอ่ยกับเขาโดยมีลูกกรงเหล็กคั่นกลาง ไม่ได้เกิดเรื่องใหญ่โตอะไร ครั้งหน้าหากท่านมา ช่วยเอากล่องยาและมีดสองสามเล่มจากในห้องหนังสือของข้า นี่เจ้าคิดจะให้ข้าย้ายข้าวของทั้งหมดจากห้องหนังสือของเจ้า มาที่นี่งั้นหรือ โมจิงอี้ถามอย่างไม่พอใจ ถ้าหากได้ก็จะดีมาก ไม่เจอกันแค่วันเดียว สีหน้านางคล้ายซีดลงไปมาก เขาคิดจะใช้แรงมือบีบที่หน้านาง แต่เพิ่งจะยกมือขึ้นก็ถูกนางปัดออก ออกมา ในคุกนี้ไม่ปลอดภัย ทุกอย่างเห็นได้ชัดว่าเป็นการใส่ร้าย จุดประสงค์ของผู้ที่อยู่เบื้องหลังคือเจ้า คนที่พวกเขาอยากจะฆ่าก็คือเจ้า ข้าจะพาเจ้าไปพบฮ่องเต้ พูดเรื่องนี้ให้ชัดเจน หากพูดแล้วไม่ชัดเจนเล่า หากพูดไม่ชัดเจนก็ต้องลงมือ ชู่ เธอทำท่าให้เขาเงียบเสียง แล้วเดินออกมาจากห้องขัง จากนั้นก็ลากเขาไปตรงมุม พยายามกดเสียงต่ำเอ่ย ที่นี่คือคุกหลวง คำพูดเช่นนี้ ท่านยังกล้าพูดออกมา อยากตายหรือไง ในคุกหลวงนี้ไม่เหมือนตวนอี้หวาง ทุกคนที่นี่ล้วนเป็นคนของโม่อี่เสียง การกระทำของโม่จิ่งอี้ต้องถูกรายงานต่อฮ่องเต้ นี่ไม่เท่ากับว่าโม่จิ่งอี้ไม่อยากมีชีวิตแล้ว ริมฝีปากโม่จิ่งอี้บิดโค้ง เจ้าเป็นห่วงข้า เธอกลอกตาใส่ ข้ากังวลว่าท่านจะพลอยทำให้ข้าต้องเหนื่อยไปด้วย เขายิ้มน้อยๆ ไม่ได้คัดค้านอีกเพียงถาม ไม่ไปจริงหรือ คำตอบของเธอคือส่ายหน้าปฏิเสธ และเลือกที่จะเปลี่ยนหัวข้อสนทนา เย่ซินหลานฟื้นหรือยัง ยัง โม่จิ่งอี้ขมวดคิ้วเล็กน้อย ลังเลครู่หนึ่ง ในที่สุดก็ถามถึงสิ่งที่กังวลใจใน2 วันที่ผ่านมา อาการป่วยของนางเป็นเช่นนี้ หรือจะเข้าสู่ระยะที่เป็นคนมีชีวิตอยู่แต่ก็เหมือนตาย เมื่อถูกเขาถามเช่นนี้ โมอิงซีรู้สึกตื่นตระหนกขึ้นมา อย่าทำให้ข้าตกใจ ไม่ง่ายเลยกว่าจะได้เบาะแส อาการป่วยของนางเปลี่ยนไปในเวลานี้ ไม่เท่ากับว่าความพยายามก่อนหน้านี้ของข้ากับอี้ฉือหงต้องล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงอีกครั้ง โมจิงอี้ ข้าเปลี่ยนใจแล้ว ข้าจะเข้าวังไปตรวจดูอาการนาง โมจิงอี้ขมวดคิ้ว เข้าวังย่อมได้ แต่จากสถานการณ์ตอนนี้ของเจ้า พบนางไม่ได้ ข้าเองก็เข้าวังหลังไม่ได้ ช่างเถอะ อย่างไรเสียก็คงไม่เลวร้ายไปมากกว่าตอนนี้ มีบทเรียนครั้งก่อน เธอเองก็ไม่กล้าให้โมจิงอี้พาบุกเข้าไปตำหนักหลานชูอีก ยิ่งกว่านั้น ตอนนี้โมอี่เสียงต้องเฝ้าเย่ซินหลานอยู่แน่ เธอขมวดคิ้วแน่น คิดแล้วคิดอีก หันกลับไปมองงูพิษสองตัวนั้น ภายในใจเกิดแผนการขึ้นมา โม่จิ่งอี้มีเงื่อนงำอยู่หนึ่งอย่าง ท่านช่วยข้าตรวจสอบหน่อย งูนั่นถูกเหมียวเจียงเรียกว่ามังกรคะนองน้ำที่เขี้ยวมีพิษรุนแรง เวลาเพียงหนึ่งก้านธูปหากไม่รีบรักษาจะตายทันที งูชนิดนี้ไม่สามารถพบเห็นได้ทั่วไป คนปกติไม่สามารถจับได้ แท้จริงแล้วผู้ใดเป็นคนจับงูนี้มา หรือเป็นผู้ใดส่งมา หากสืบจากจุดนี้น่าจะสามารถไขความลับได้ เรื่องนี้คงไม่ยากสำหรับท่าน ข้าจะให้ลู่เซาเฉินเป็นคนจัดการ มีข่าวแล้วค่อยบอกเจ้า เธอพยักหน้าเล็กน้อย หากไม่มีอะไรแล้ว ข้าจะกลับเข้าห้องขัง ท่านเองก็กลับไปได้แล้ว ทิ้งคำเหล่านี้ไว้ แล้วเธอก็หมุนตัวเดินกลับไปทว่าเท้าเพิ่งจะก้าว ข้อมือก็ถูกเขาจับเอาไว้ รีบร้อนไล่ข้าไปขนาดนี้เชียวหรือ เธอหันหน้ากลับไป มองเห็นเขาเลิกคิ้วดาบขึ้น รู้ว่าตนเองยั่วโมโหให้เขาอารมณ์ไม่ดี ที่ทำได้ก็เพียงอธิบาย ท่านไม่ได้กลิ่นคาวเลือด อีกทั้งกลิ่นเชื้อราในคุกหรือ ฐานะท่านอ๋องอี้มีเกียรติสูงส่ง สถานที่เช่นนี้ไม่เหมาะกับท่าน นี่ข้าคิดเผื่อท่านนะ เขาอยากจะพูดอะไรสักหน่อย แต่มองดูใบหน้าไม่ใส่ใจของนางแล้ว ก็ทำได้เพียงถอนหายใจไร้เสียงออกมา ยกมือขึ้นลูบศีรษะนางแล้วบอก รอข้า ข้ารับปากเจ้า ไม่นานข้าจะพาเจ้าออกไป พูดจบก็เดินออกไปในตอนที่เธอกำลังตกใจ มู่อิงซีมองตามแผ่นหลังของเขา กระพริบตา เธอเข้าใจผิดหรือไม่ ที่มองเห็นความรักใคร่เอ็นดูในดวงตาของเขา เมื่อนึกขึ้นได้ถึงสิ่งนี้ เธอก็รู้สึกหนาวสั่นขึ้นมาสะบัดศีรษะไล่ความคิดแปลกประหลาดนี้ออกไป แล้วเดินกลับเข้าไปในห้องขัง หลังโม่จิ่งอี้จากไปราวสองชั่วยาม ในคุกก็มีคนเข้ามาอีกหนึ่งคน เขาผู้นี้แต่งตัวด้วยชุดองครักษ์ หัวหน้าผู้คุมเดินไปต้อนรับด้วยตนเอง องครักษ์ยืนอยู่หน้าห้องขัง มองไปที่เหอเอ้อซึ่งลุกขึ้นอย่างระมัดระวังก่อน จากนั้นจึงมองมาทางมู่อิงซี พระชายาอี้ เจ้านายของพวกเราต้องการพบท่าน โปรดตามข้าน้อยไปด้วย เจ้าเป็นใคร แล้วเจ้านายของเจ้าคือใคร ไม่รอให้มู่อิงซีตอบ เหอเอ้อก็ถามออกมาก่อน หลังเกิดเรื่องงูถูกปล่อยเข้ามาในคุกหลวงแห่งนี้ ความรู้สึกระแวดระวังภัยของเขาก็มีมากขึ้น เกิดความหวาดหวั่นว่าจะทำภารกิจที่ท่านอ๋องมอบหมายให้ไม่สำเร็จ ทำให้พระชายาได้รับอันตราย ดังนั้นในเวลานี้เมื่อจู่ๆมีคนที่ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน จะนำตัวพระชายาไป เขาจำเป็นต้องป้องกันอย่างเต็มกำลัง องครักษ์ผู้นั้นปลายตามองเขาแวบหนึ่ง กล่าวอย่างไม่สบอารมณ์ แล้วเจ้าเป็นผู้ใดมีสิทธิ์อะไรมาถามถึงเจ้านายข้า หากไม่พูดให้ชัดเจน พระชายาของเราก็ไม่สามารถไปกับเจ้าได้ มองเห็นเหอเอ้อและองครักษ์เริ่มถกเถียงกัน มู่อิงซีรีบร้อนเดินออกไปห้าม ข้าจะไปกับเจ้า ไปเถอะ พระชายาช่างเข้าใจในเหตุผล เชิญพะยะค่ะ องครักษ์เห็นนางรู้ความ ก็มีสีหน้ายิ้มแย้ม ไม่ได้โต้เถียงกับเหอเอ้ออีก ผายมือไปทางเดิน แสดงท่าทางให้นางเดินไปก่อน พระชายาไม่ได้นะพะยะค่ะ ถ้าหากเขาเป็นผู้บุกรุกที่สวมรอยเป็นองครักษ์หลอกท่านให้ออกไป เหอเอ้อร้อนรนขึ้นมา ก่อนที่มู่อิงซีจะเดินออกไปข้างหน้าก็รีบร้อนห้าม มู่อิงซียิ้มเล็กน้อย เหลือบมององครักษ์ จากนั้นก็เอ่ยปลอบ ไม่ต้องกังวล ผู้ที่เรียกหาข้าคือฮ่องเต้ หากทรงคิดจะฆ่าข้าจริง ไม่ว่าใครก็ห้ามไม่ได้ ได้ยินคำว่าฮ่องเต้สองคำออกจากปากนาง เหอเอ้อและองครักษ์ต่างนิ่งชะงักไปพร้อมกัน พร้อมกับประหลาดใจว่าเหตุใดนางจึงรู้ว่าเป็นฮ่องเต้ที่เรียกพบ พระชายาอี้ ท่านรู้ได้อย่างไร เป็นเพราะตกใจมากเกินไป ในตอนที่องครักษ์เอ่ยประโยคนี้ จู่ๆน้ำเสียงก็เปลี่ยนเป็นเบาลง สามารถทำให้ท่านเข้ามารับข้าด้วยตนเอง คนปกติทั่วไปทำไม่ได้ อีกทั้งต่อให้ท่านจะตั้งใจบีบเสียง ก็ยังสามารถฟังออกได้ แน่นอน ครึ่งหนึ่งคือการคาดเดา อีกครึ่งคือการสังเกต แต่ดูเหมือนข้าจะเดาถูก โมอิงซียิ้ม แล้วหันไปกำชับเหอเอ้อ เฝ้างูสองตัวนั้นไว้ อย่าให้พวกมันตาย พะยะค่ะ เหอเอ้อนิ่งไป รู้สึกพูดอะไรไม่ออก คาดไม่ถึงว่าพระชายายังคงกังวลเรื่องงูสองตัวนั้น อีกอย่าง เรื่องนี้ไม่ต้องรายงานท่านอ๋องของพวกเจ้า เขาน่าจะรู้แล้ว โมอิงซีพูดจบก็เดินนำหน้าไป คำพูดเมื่อครู่ของเธอมีทั้งความจริงและเรื่องโกหก ประเด็นสำคัญคือเรื่องจริง เธอสังเกตตั้งแต่องครักษ์ผู้นี้ยืนอยู่ที่หน้าห้องขังแล้ว เมื่อมองผ่านดวงตาเขา ก็มองเห็นภาพในห้องทรงพระอักษรอย่างชัดเจน จึงแน่ใจว่าเขาคือกงกงที่ทำงานรับใช้อยู่ที่ห้องทรงพระอักษร เป็นคนของฮ่องเต้ มู่อิงซีถูกนำตัวมาที่มุมเรือนห้องพักของหัวหน้าผู้คุม กงกงที่นำทางมาหยุดเท้าที่หน้าเรือน โค้งคำนับให้เธอ พระชายาอี้ ฮ่องเต้อยู่ด้านใน เชิญท่านเข้าไปเถอะ ขอบใจกงกง เธอเดินไปข้างหน้า เคาะไปที่ประตู เข้ามา เป็นดังคาด ในห้องมีเสียงโม่อีเสียงดังลอดออกมา ไม่นานประตูก็ถูกเปิดออก ซื่อเซินไห่ยืนอยู่หลังประตูด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม พระชายาอี้ เชิญ พูดจบก็เปิดประตูห้องออกกว้าง แล้วหลบเพื่อเปิดทางเดินให้ โม่อิงซีเงยหน้ามอง โม่อีเสียงสวมชุดลำลองนั่งอยู่หน้าโต๊ะ บนโต๊ะมีกระดานหมากล้อมและกล่องหมาก พัดในมือเขาเคาะอยู่ที่ข้างโต๊ะเป็นระยะ คล้ายกำลังรอผู้ที่จะมาแข่งหมากล้อมด้วย เธอเดินเข้าไปในห้องอย่างเชื่องช้า ยืนอยู่ห่างจากหน้าโต๊ะสองก้าว ย่อตัวทำความเคารพ อิงซีถวายบังคมฝ่าบาท นั่งเถอะ เล่นหมากล้อมเป็นเพื่อนเรา โม่อีเสียงกระดกปลายคางไปที่ฝั่งตรงข้าม บอกให้นางนั่ง และยกกล่องหมากสีขาววางลงบนกระดาน โม่อิงซีไม่รู้จะทำอย่างไร ยืนลังเลอยู่ที่มุมเดิม ฝ่าบาททรงเรียกหม่อมฉันมา คงมิใช่เพื่อให้มาเดินหมากเป็นเพื่อนหรอกกระมัง เดินหมากเสร็จค่อยว่ากัน ดูเหมือนฝ่าบาทจะมิได้ทรงเป็นกังวลเรื่องอาการของพระสนมซูเฟยมากนัก ในเมื่อเป็นเช่นนี้ หม่อมฉันทำตามก็แล้วกัน เธอพูดจบก็ยักไหล่เดินไปข้างหน้าแล้วนั่งลง นิ้วชี้และนิ้วกลางคีบหมากสีดำวางลงทันที คำพูดของนางทำให้การเคลื่อนไหวของโม่อีเสียงเชื่องช้าลง เขายังคงลังเลไม่วางหมาก เมื่อนึกขึ้นได้ถึงเรื่องเย่ซินหลาน ที่จนถึงวันนี้ยังคงสลบสลายไม่ฟื้น ก็รู้สึกว่าไม่มีอารมณ์จะเล่นต่อ เจ้าทำสำเร็จ ทำให้เราหมดความสนใจที่จะเดินหมากได้ ใต้หล้านี้ ผู้ที่กล้าจี้จุดอ่อนของเรามีไม่มาก เจ้าเคยคิดถึงผลลัพธ์บ้างหรือไม่ ผลลัพธ์ หม่อมฉันอยู่ในคุกมา2 วัน ยังจะเจอโชคร้ายได้มากกว่านี้อีกหรือเพคะ โม่อิงซียิ้มเล็กน้อย ใบหน้าแสดงความไม่สนใจออกมา ปลายคางกระดกไปทางกล่องหมากเอ่ยเร่ง กระดานหมาก กล่องหมาก เตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว กระดานต่อไป หากหม่อมฉันชนะ ฝ่าบาทต้องรับข้อเสนอของหม่อมฉัน1 ข้อ เจ้ามั่นใจว่าจะเอาชนะเราได้ ต้องลองดูก่อนเพคะ จากฝีมือในการเดินหมากของโม่อีเสียง หากเธอจะเอาชนะเขานั้นไม่น่ายาก โม่อีเสียงขมวดคิ้ว ถูกคำพูดนางยั่วยุ หลังลงหมากแล้วก็เหลือบมอง อยากจะชนะเรา เพราะคิดที่จะออกจากคุกใช่หรือไม่ ขอฝ่าบาททรงวางพระทัยหม่อมฉันไม่มีทางขอร้องในสิ่งที่ทำให้ทรงลำบากใจ หากเธอมีความคิดนี้จริงวันก่อนคงให้โม่จิงอี้พาเธอหนีออกไปแล้ว โอ้หรือเจ้าไม่อยากออกจากคุก จะออกจากคุกไม่จำเป็นต้องใช้วิธีนี้ มู่อิงซีตอบกลับอย่างรวดเร็วถือโอกาสกวาดตามองไปที่กระดานหลังจากหมากสีดำเพิ่งจะวางลงภาพที่ปรากฏคือหมากสีดำล้อมหมากสีขาวเอาไว้และกินหมากนั้น ฝ่าบาทคิดจริงหรือว่าหม่อมฉันกับมู่อิงซวงลอบทำร้ายพระสนมซูเฟย ทั้งสองพูดคุยไปพลางเดินหมากไปพลางหมากสีขาวดำบนกระดานยิ่งเวลาผ่านไปก็ยิ่งมากขึ้นโม่อีเสียงตรวจสอบดูรอบกระดานอย่างจริงจังหลังวางหมากขาวลงแล้วก็ตอบอย่างไม่ใส่ใจนัก หากเราสงสัยเจ้าจะยังสามารถนั่งเล่นหมากล้อมต่อหน้าเราเช่นนี้หรือ หากเจ้าอยากจะสังหารซูเฟยจริงมีโอกาสมากมายดูจากสติปัญญาของเจ้าคืนนั้นไม่ใช่โอกาสดีที่จะลงมืออีกทั้งเราเชื่อเจ้าไม่ได้มีเจตนาที่จะสังหารนาง พูดจบก็เงยหน้าขึ้นมองนางแวบหนึ่งพบว่าสีหน้านางไม่มีความตกใจสายตาอยู่บนกระดานหมากราวกับไม่ได้ใส่ใจว่าเขากำลังพูดอะไร แต่ว่าคืนวันนั้นหลักฐานทั้งหมดล้วนบ่งชี้มาที่พวกเจ้า คนมองดูอยู่มากมายเราจำเป็นต้องมีคำสั่งเช่นนั้นออกไป หม่อมฉันเข้าใจเพคะโม่อิงซีพยักหน้าหมากสีดำในมือวางลงไปบนกระดาน ฝ่าบาททรงแพ้แล้วโม่อีเสียงมองไปยังกระดานทันทีเป็นจริงดังว่าไม่มีทางให้เดินต่อแล้วผู้ใดแพ้ผู้ใดชนะเห็นเป็นที่ประจักษ์เขาแพ้สองกระดาน ยอมรับเงื่อนไขเจ้าไม่ต้องกลับเข้าไปในคุกแล้วเข้าวังไปกับเราไปตรวจดูอาการซูเฟย พูดจบก็ลุกขึ้น ไม่เพคะฝ่าบาทไม่จำเป็นต้องรีบร้อนพิษซินกู่ในตัวพระสนมซูเฟยหม่อมฉันจะคิดหาวิธีจัดการเองแต่ยังไม่รีบร้อนในเวลานี้หากไม่รังเกียจขอทรงรับฟังแผนการของหม่อมฉันก่อนนะเพคะ เมื่อครู่โม่อิงซีตรวจดูจากในดวงตาของโม่อีเสียงตั้งแต่ช่วงแรกแล้วเย่ซินหลานยังไม่ฟื้นนี่แฝงไปด้วยความหมายว่านางยังไม่ได้เข้าสู่ระยะคนมีชีวิตอยู่แต่ก็เหมือนตายในเมื่อเป็นเช่นนี้เธอเองก็ไม่ต้องรีบร้อนโม่อีเสียงรู้สึกสงสัยในแผนการของนางจึงนั่งลงอีกครั้ง แผนอะไรเราจะตั้งใจฟัง ฝ่าบาทเป็นเช่นนี้โม่อิงซีกดเสียงต่ำนำแผนการขั้นเตรียมพร้อมของตนบอกกับโม่อีเสียงอย่างละเอียด กว่ามู่อิงซีจะกลับไปที่คุก เวลาก็ผ่านไปหนึ่งชั่วยามแล้ว เว่ยกงกงที่แต่งตัวเป็นองครักษ์นำนางมาส่งด้วยตนเอง เว่ยกงกงปฏิบัติตามคำสั่งของโม่อี่เสียง บอกให้หัวหน้าผู้คุมเปลี่ยนห้องขังของมู่อิงซีเป็นห้องฝั่งตรงข้ามกับมู่อิงซวง ผู้คุมหลายคนรีบร้อนเก็บกวาดห้องขังให้เหมาะสม ฟางขึ้นราที่อยู่ด้านในก็ถูกเก็บกวาดไปหมด ยังนำเอาเบาะนุ่มเข้าไปวาง โต๊ะเก้าอี้ที่ควรมีก็ครบครัน จัดการเก็บกวาดจนเหมือนกับห้องคนทั่วไป เหอเอ้อเกาศีรษะอย่างไม่เข้าใจอยู่ทางด้านข้าง มู่อิงซีเคลื่อนตัวเดินเข้าไปตรงหน้า แล้วยัดจดหมายฉบับหนึ่งให้ เอ่ยกับเขาเสียงเบา กลับไปที่จวนอ๋อง นำจดหมายนี่ส่งให้กับโม่จิงอี้ด้วยตนเอง จำไว้ อย่าทำหาย ไม่ต้องเป็นห่วงข้า ที่นี่มีคนปกป้อง ไม่มีทางเกิดเรื่องกับข้าแน่ เหอเอ้อได้ยินเช่นนั้นก็รีบเก็บจดหมายเข้าไปตรงอกเสื้อ ลังเลอยู่ชั่วครู่ ในที่สุดก็พยักหน้า จากนั้นก็ถอยเดินออกไปจากห้องขัง มู่อิงซวงมองดูมู่อิงซีที่นั่งอย่างสะดวกสบายอยู่ตรงหน้า ด้วยสายตามึนงง พวกนางถูกใส่ร้ายเรื่องเดียวกัน เหตุใดมู่อิงซีจึงมีสิทธิ์ได้รับการปฏิบัติอย่างดีขนาดนี้ ผู้คุมฝั่งข้าเล่า เหตุใดไม่มีโต๊ะและเบาะนุ่มบ้าง หัวหน้าผู้คุมได้ยินเสียงประท้วงของมู่อิงซวง ก็เหลือบตามองนางแวบหนึ่ง เจ้าคิดว่านักโทษทุกคนหากเข้าคุกแล้วก็จะได้รับการปฏิบัติเช่นนี้หรือ หากเจ้ามีความสามารถให้ฮ่องเต้มีรับสั่ง ข้าก็จะให้คนนำมาส่งตอนนี้เลย ฮ่องเต้เป็นไปได้อย่างไร มิใช่ว่าทรงสงสัยว่าเราลอบทำร้ายพระสนมซูเฟยหรือ เหตุใดจึงให้นาง บังอาจ เรื่องของฮ่องเต้ เจ้าสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้หรือ ไม่อยากมีศีรษะแล้วใช่หรือไม่ เว่ยกงกงขัดจังหวะคำพูดนาง รู้สึกไม่พอใจกับความปากมากของนาง มู่อิงซวงถูกเขาตะคอกทำให้ตกใจรีบเงียบเสียงลงทันที ภายในใจยังรู้สึกขัดเคือง และจ้องมองมู่อิงซีด้วยความไม่พอใจ วนเวียนถามกับตัวเอง นางมีสิทธิ์อะไร มู่อิงซีเหลือบมองมู่อิงซวง ทำเป็นมองไม่เห็นความโกรธแค้นในดวงตานาง ปลายตามองงูพิษสองตัวที่ยังแขวนอยู่ในห้องขังฝั่งนั้น เธอบิดขี้เกียจลุกขึ้นจากเบาะนิ่ม พระชายาอี้ มีอะไรจะรับสั่งหรือไม่ ผู้คุมเห็นนางลุกขึ้น จึงรีบร้อนเดินเข้าไปถามอย่างประจบประแจง ข้าจะไปเอางู เจ้าจะไปเอามาให้ข้า โมอิงซีถาม หลังผู้คุมได้ยินก็รีบถอยห่างทันที นั่นคืองูพิษ เขาไม่มีความกล้าขนาดนั้น โมอิงซีกรอกตาใส่ เดินไปทางห้องขังที่โมอิงซวงอยู่ ผู้คุมเปิดประตูให้ เธอกำลังจะเข้าไป กลับเห็นโมอิงซวงขวางทางอยู่ที่ประตู เจ้าย้ายไปอยู่ที่ห้องฝั่งตรงข้ามแล้วมิใช่หรือ ตอนนี้ที่นี่คือที่อยู่ข้า เจ้าคิดอยากจะเข้ามาก็เข้าได้หรือ โมอิงซวงเชิดหน้าอย่างถือดี ยืนกั้นขวางไม่ให้นางเข้าไป ถึงแม้นางจะกลัวงูสองตัวนั้น แต่เวลานี้นางไม่อยากให้โมอิงซีสมหวัง สิ่งที่อีกฝ่ายอยากได้นางไม่ให้ โอ้ นี่คือสิ่งที่เจ้าพูดเองนะ มุมปากโมอิงซียกขึ้น ปรากฏรอยยิ้มเยือกเย็น เอ่ยอย่างเนิบช้า ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าก็ไม่เข้า แต่เจ้าอย่าเสียใจภายหลังแล้วกัน พูดจบเธอก็ยกแขนเสื้อขึ้น อาวุธลับที่ซ่อนไว้ถูกโยนไปที่งูพิษ ซึ่งถูกแขวนไว้ตรงลูกกรงเหล็ก พุ่งตรงตัดฟางที่มัดพวกมันไว้ ร่างงูพิษร่วงลงบนพื้น เมื่อได้รับอิสรภาพก็เริ่มเลื้อยไปมาในห้องขัง ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ